คุยด้วย
ทุกของทุกครั้งเจอทุก
คือลุงเจอหลายครั้งแล้ว เมื่อวานนี้ลุงก็เจอวันนี้ลุงเจออีก ของราคาเนี่ย
บุไรตามบท
กรณีอย่างเงี้ยหนูมาดูตามลุงได้ไหม เนี่ยอย่างครับเนี่ยลงไว้ในราคา50 บาท แต่ทำไมเวลาลุงมาคิดเงินมันเป็น56 บาทผมถามว่าแต่ลุงไม่โทษหนูนะแต่ถ้าเกิดหนูตอบได้ให้ตอบ ถ้าตอบไม่ได้ลุงขอคุยกับผู้จัดการ นี่ พอลุงซื้อลุงจะจดไปตลอดแล้วหนูมาดูนี่ เส้นอะไร ยาฆ่ายุงเนี่ย เส้นไดเนี่ยลงราคาไว้66ไอ้69แต่เวลาลุงไปคิดเงินเป็น99เซเว่นเคลียร์ให้เคลียร์ด้วยเคลียร์ของให้ตรงราคาด้วย แล้วติดป้ายราคาไว้ก็ตั้งของให้ตรงช่องด้วย ลุงก็เห็นว่ามันถูกลุงก็หยิบเอาหยิบเอาหยิบเอา อันนี้เราไม่ประจานกันเราไม่ฆ่ากัน
อันนี้ นั่นเอาซองนั้น
เคลียร์ให้ถูกต้องเพราะว่าบางคนไม่รู้เรื่องหรอก
ใช่อันนี้ต้อง
เซเว่นแก้ไขนะครับ
นมถั่วเหลือง
ลุงจะไม่พูดนะว่าเซเว่นสาขาไหนและเซเว่นที่ไหนแต่ทุกคนต้องรู้เพราะงั้นคือสาระอย่างเงี้ยคือแบบว่าเดี๋ยวนี้วิ
นมถั่วเหลือง 50ไปเลยไปเช็ค
ธีการนะมันเยอะ เนี่ย นมถั่วเหลืองเนี่ยลงราคาไว้50แต่พอลุงไปคิดเงินมันเป็น56ลุงถามว่ามันเป็นไปได้ยังไง แล้วลุงเจอหลายครั้งแล้วนะ
200
เมื่อวานนี้ลุงเจอเดี๋ยวที่ลุงไม่พูดอ่ะเพราะลุงต้องรีบทำงาน ของลงราคา50พอมาคิดเงิน56ทุกอย่างผิดราคาหมดเลย ติดราคา ให้ตรงกับตอนมาเช็คบิลด้วย เซเว่นแก้ไขด้วย
ได้ครับเดี๋ยวให้น้องแก้ไข
โอเคแก้ไขนะโอเคครับเพราะฉะนั้นคือตัวเนี้ยหนูมีคำตอบให้ลุงไว้ว่าทำไมของมันถึงไม่ตรงราคาแล้วให้ไปเปลี่ยนป้ายใหม่ด้วย
ได้
เพราะอย่างนั้นพวกน้องเด็กมึงเนี่ยซื้อของเขาไม่รู้หรอกเขาเห็นว่าถูกก็หยิบเอาหยิบเอา
แต่ตอนนี้ก็ตรงค่าน้ำมัน20 บาทเป็นไรชีวิต
ทั้งทุกหลายอย่างเลยผ้าอนามัยอ่ะ โอเคหนูแก้ไขนะลูกหนูผู้จัดการครับ หนูเป็นผู้จัดการใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เงินน่ะ250 กว่าเช็คบิลไป 300 จะเพิ่มไปอีก
หนูไม่ใช่ผู้จัดการใช่ไหม โอเคหนูเป็นพนักงานลุงไม่ว่าหรอกแต่จริงๆแล้วหนูแก้ไขก็ ลุงขอฝากบอกผู้จัดการด้วยผู้จัดการสาขาเนี่ย หลายครั้งนะเดี๋ยวครั้งต่อไปลุงก็ซื้อได้เจออีก ลุงไม่ยอมนะโอเคครับงั้นจบ